เอาไปพี่น้องเลยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสู่ๆสุขคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับช่อง สาวบุญ บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะทางเฮาก็เข้ามาทางพี่พ่อพี่น้องเอ้ย เข้ามา ทาง เพื่อนของแม่ตู้คำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าทางเฮือนเอื้อยบิ่งกับไอ้เพชรโดย วันนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามถามใคร เรื่องสร้างเพิ่นฮอด เหตุงานฮอดขันใดแล้วเนาะคืบหน้าฮอดขันใดแล้วให้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ ถือว่าทางเฮาก็ได้เข้ามาเบิ่ง แล้วก็ซื้อเครื่องมาให้เพิ่นแน่มื้อนี้มื้อนี้เฮาว่างๆบ่ได้ไปทางไหนเนาะ เลยว่าซื้อเครื่อง แนวสวยงามมาให้เพิ่นปาลุงเลยเนาะโดย อ่ะมื้อนี้ก็เคยเงียบๆเงาๆคือเก่าคือเดิมเนาะ ทางน้องๆมาบ่มื้อนี้ หรือว่าจังใด อืม ซ้ายนี่ก็น้ำสุไหลลงมาพี่เนาะ มันเป็นคลองน้ำตั้งแต่พุ่นไหลมาพี่ พอดีทั้ง บนก็ซื้อเอ็มร้อยกับนมแล้วก็ขนมปัง นมไข่ เนาะมาฝากสร้างไว้พี่น้องเอ้ย ก็เป็นเงินของทางเอื้อบิ้งกับไอ้เพชรเพิ่นให้ สบุนเติมน้ำมันรถ ได้ว่าได้ซื้อมาให้เพิ่นน้ำแน่เนาะโอ้ยคุณผู้สาวสมน้อย อืม มาคนเดียวแล้วบ่อยเนาะ อ้าโพนนี่ปลูกผักงามได้นี่ปลูกพริกนี่ สบายดีไหมตู้
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังอะนะ
ไปหาทางน้ำป่าที่เนี่ย
ทางป้า
ทางไปนี่
ทางนี้ โอ้มากับไผเจ้านะ
มา ไหน
ย่างมาบ่
มาแล้วไหน
ฮะ
น้อง ตื่นเป็นมือเลย
ยังตูนเมื่อได้
เออ
มาส่งได้กับเมื่อ
อืมมาส่งมือ
เออ มันได้เอาดีๆตู้เว้ย เนี่ยมันขึ้นบ่
โอ้ยมาขึ้นนี่แหละ
ทางข้อเดียวขึ้นนะเนาะ
อืมทางชายนี่ขึ้นแหละ
อืม
ช่างมันทุกทุกบลุกนี่ไหนใครที่ที่
มึงตูนเมื่อยังอยู่พูดประเทศยังอะนะ
ฮะ จัก อันนี้พี่ชายท่านท่านได้แล้วเออ
เมื่อขอทานบ่
อย่างน้อยอืม
โอ้
โอ้ยจูจะเอาผักมาปลูก
เถาบ่ดิ เสียพักมาปลูก ไปจากได้นานพักเจ้าน่ะ น้ำสูบไปเวิดเด้อบ่หมดน่ะ
ไปเม็ดเลยได้เอาคู่ไม่ใช่
โอ้
โอ้ เก็บคู่มาจะ
โดยแบ่งแบ่ง
เพิ่นผู้แล้วบาดนี้ ที่ตาลูกไม้ที่เด็ก
นมนมให้แม่ตู้ปะ แบ่งกันเนาะ แม่ตู้พอได้กินท้องท้อง เอานมไม่ได้แม่ตู้นี่จะได้มีประโยชน์ อืม ใคร ตัว นมกับขนมไข่ ไปกินห้องท้อง โดย
เออขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้งได้อเออ
โดย โดย
มีการไม่คือ
กินนะบ่ข้าวเช้ามานี่
กินแล้วได้
กินข้าวกับหยัง
ป่า
ข้าวกับปลา
อืม
โอ้ ปลามาจะใช้ตู้
ป่านั่นเขาไปการนะเขา
หอยไปเทิงหมดตู้มาสิเอาของเจ้าไป
เขาไปการนะเขามาเจ้าเฮ้อคือ
เขาว่าขายให้
มาขาย
ปลายังอ่ะนะ
ก็คอ
อืม
ง่ายเจ็บไรกันเนี่ย กำหอยได้เขากบตัวหนึ่ง
เท่าไรเป็นขายนะ
ชามชีพ
โอ้ ธรรมดาอยู่เนาะ
อืม หอยข้างกระปูบาดนี่
เนาะ อืม
โอ้ย
ช่างเพิ่นเฮ็ดหยังตอนนี้นะตู้
ช้างที่จะถือฮะ
เป็น ติดนั่นบ่ติดกะโลบ่
เนี่ย
โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เบิ่งช่างก่อนเด้อ นี่เพิ่นถมแล้วนี่เนาะ นั่นน้ำลง เจาะท่อเป็นที่เรียบร้อย อืม ใส่สองท่อ นี่ เจาะท่อไว้ ต้องได้เอาทานใส่ก่อนได้นี่หมอทานใส่มันมีกิน จากสองศพสามศพ เป็นไปได้เนาะ อืม โอ้เพิ่นเอาไม้นี่มาได้เนาะ ไม้แผ่นชรานี่ มาแล้วนี่ อืม ไม้ส่วนที่เรือที่เรือเฮ็ดเทือนของแม่ตู้นาง อืมได้ขึ้นไปอัดนี่ จึงเงียบเงาเงาแท้ช่างนี่ มีแต่เสียงดังกอดกอดกอดอยู่ เฮ้ย คนเดียวบ่สั่งเปลี่ยน
แม่
เอ้าทั้งวันเลยค่ะ
วันไหนไปซื้อกาว
โอ้ โอ้ยสบายดีเด้
สบายด
อ
ี
จับเหลี่ยมเสา
แม่ สาบยมเช้า
อืม สามเหลี่ยมเสา นี่เด้อเอ็มร้อยอยู่นี่เด้อ
อ่าได้ได้
โอ้ย เอ็มเอ็มร้อยห้าสิบ เหลี่ยม จับเหลี่ยมเสาเรียบร้อย ของน้ำแล้วหรอบ่ แล้วแล้ว อืม ชื่อกาวมาใส่ยังน่ะ
ติดอันนั้นเด้อ ติดทอลอยมันเอาสิเทพื้น้
โอ
เราต้องใส่กาวใส่หยังหมมันหลุดออก
โดยบ่บ่ได้มีมาบ่ บ่ได้สั่งมาบ่ตอนนั้นน่ะ
บ่
ตอนเด
สั่งสั่งมาก็บ่เห็นเลย ได้
เออ
ของมันไปซื้อ
ให้ทางวันไปซื้ออยู่ข้างนอกพู
แม่น
โอ้โอ้ เพราะว่าต้องมีกาวติดท่อเนาะบ่มีมัน ก็บ่ได้อีกเด้นี่
โอ้ย
เบิ่งก่อน โทรส้วมยังก็มีเบิดแล้วบ่
ทดสอบแล้วเทแล้วเบิดจังให้เพิ่นสั่งเข้ามามันจังบ่เกะกาเฮา
อืม
ปัญหามันคือของแข็งมันแตกมันสิเสียหายก็เลยว่าแล้วก่อนจะเอาเขา
เลย โอ้ ตรงนี้ ยังผลว่าอีกบ่ดิ ก็มาพร้อมฝนแท้เฮาไอ้เนาะ
มากเลยนะจะเอาพ้นมาอยู่
แม่น <laughs> เออ เอาเปลี่ยนอันน่ะเจาะหูใส่ถ้อยแล้วเวลาเราเอาน้ำไหลเข้ามานำนี่เด้อไอ้
ใช่
เจาะอันจะมีชวานเจาะบ่
นี่
เจาะข้างอันนี้ไอ้เจาะข้างอัน แบบว่าเวลาเราเดินชายมาเนี่ยบ่ต้องเข้าผ่านมาเฮือนครัวนะ แล้วป้อนเข้าอันห้องน้ำรถนะ เดี๋ยวเขาจัง
ทออันนั้นบ่เฮาสิเปล่งน้ำบ่
โดย เจาะไว้
หรือว่าอันแล้วเฮาจังสิจับระดับมันเอาบ่เฮาต้อง
อืม
วางท่อออกเพื่อต่อต่อน้ำมาแต่แทงน้ำมันไหลลงมาแล้วก็
โดย แม่นแม่น
เฮาก็ย้าย เดี๋ยววางท่ออยู่ลุ่มนะ
โดยเราต้องเจาะไว้วางท่อลงมาแล้วก็
วางวางท่อ เออ
ไหลลงมานี่เลย
แม่น เวลาใส่น้ำใส่หยังก็เปิดเอาอยู่ในห้องน้ำเด้อ
แม่น ถ้าว่าเราบางคนหันเราบ่ได้เจาะไว้ก่อนแหละเอาสายมาพาดมาแต่ผู้มันเปื้อนบัดนี้ <laughs> มันเปื้อนมันอย่างเลย
อืม
โอ้เรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือแต่สาบตัวนี้ จะทอให้ยังแล้ว ก็พอดีแล้วตัวนี้พอได้จังขึ้นแผ่นไม่ใช่ได้เนาะ
อืม เงินไม่ฉลาดไปเอาหมู่บ้านนี้ไปยืมรถของอัน ของพ่อเฒ่าไปยืมรถไถไปเอาหมู่บ้าน้
โอ แปลมาเมื่อวานนี่
อืม
พอบ่ตะเทียอามานี่
น่าจะพอ
พออัดอันมันเพราะว่าบ่ได้สูงเนาะ
อืม
เอาบ่ได้ขึ้นสูง
อยู่ประมาณแต่หาหกสิบเซน
ประมาณสามแผ่นตอนนั้นก็เนาะสามแผ่นปลายให้มานี่
อืมสองแผ่นสองแผ่น
อันนี้เขาก็อัดใหม่บ่อัดใหม่เอาบ่นี่ก็
อัดเบิดเนี่ย
อ๋อ
ให้เสียดายปียามมาทีเด้อ
โดย ไอตัวที่ไม่ไม่มันอันมันยาวออกมาเนี่ยเขาต้องได้ตัดบาดเอาได้เนาะไอ้เนาะ
บาทเนี่ยตัวมันยาว
ว่าจงไว้แบบนี้มันกับบ่งามเลยเนาะ
บ่อย
<laughs> โดย
ไม่ ฟ้าเสือราขึ้นเขาจังได้ตัด
อร่อย
เพราะว่าเขาสิเพื่อหยังเราเพื่อเขาสิขึ้นทางนี่เด้ขึ้นไปยิงทางหน้าคน
แล้วตัดน้ำ อืมเพื่อว่าเขาได้ยืนขึ้น
ก็ได้อันนั้นปีน
เพราะมันมันมันบ่มีบันไดเนาะ
เออ
มีบันไดใครอยู่ โดย ได้เห็ดสองคนเรามันเลย งอมงอมเงียบแล้วเฮ็ดทำได้ คือผู้หนึ่งไปแต่ก็เฮ็ดผู้เดียวสิ
อืม
อืม
ว่าคนนั้นมันไปซื้อเพื่อมือแรกนี่สิอันนั้นเขาปั๊บดินปั๊บหยังเดี๋ยวก็เท พื้นของน้ำไปเลยนะเพื่อมันแห้ง
อ๋อ เด็กบ่โดดบ่ได้ใกล้เข้ามาได้
มอสิสำเร็จแล้ว
อืมมอยสำเร็จแล้ว <laughs> กินฮอดบ้านได้เนาะเปลี่ยนเนาะ
โอ้ยมาแล้วก็บ่คิดไปสำนักบ้านนี้
อ่าคือว่าได้เมื่ออยู่พุ่นกะ
มาเบิ่ง
ถ้าว่ามีลูกมีเมียคือคนอื่นเนี่ยคิดฮอดเนาะ
แม่ ดูเมียบ่เห็นก็สิคิดฮอดที่จัง
อ่า หมู่ที่เคยเฮ็ดนำกันน่ะก็เพิ่นบ่อยากมาบ่อ้าย หรือว่า
โอ้
หรือว่ามา มีแต่สองคนที่เจ้านี่
แม่
อืมเพิ่นคาเวียกอยู่พุ่นบ่
ถ้าเกี่ยวข้าวเขา
อ๋อ
บัดนี้ ก็สิว่าอันนี้ก็มันงานมันก็บ่หลายแน่
เราค่อยเฮ็ดไปสองคนบัดนี้
แม่น
เนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ อืม
คอย เฮ็ดสองเอ่อ
โน่นนี่จับเดียมเสาไว้แล้วก็จะเฮ็ดห้องน้ำห้องน้ำสมบูรณ์แล้วก็จัง เอาห้องพี่แล้วบ่ได้เนาะจับเดียว
อืม โอเคเขาจะเอาอันนั้นซับโคกมา
อืม มาตั้งขึ้นใส่ สั่งไว้ไว้ก็ดีได้มันแล้วแล้วเราจะได้เข้าห้องน้ำเนาะ
อืม
ภายในเฮือนบ่แล้วก็ยังว่าห้องน้ำแล้ว
เพราะว่าแท่งน้ำนี่เจ้าของเก่าเพิ่นบ่มาใส่
เฮาบ่ฮู้ตอนนี้เราถามเอ้ยกับอ้ายเพิ่นอีกเทื่อนึงก่อน
เพราะว่ามื้อนั้นไปเห็นไปเอารถไถอยู่เรือนพ่อเฒ่า เห็นแท่งน้ำเพิ่นใส่อยู่ก็ว่าคันวันนี้ก็ เอามาใส่อยู่นี่ก็ได้ แท่งน้ำก็
นั่นเป็นของเพิ่นได้อ้ายเอ้ยตอนน่ะยังบ่เป็นของเฮา ยังเป็นของคนอื่นเพิ่นซื้อบ่ <laughs> เฮามาใส่บ่ได้ เลย
ต้องถามเพิ่นเนาะ
โดยเรื่องถามเอ้ยกับอ้ายเพิ่นว่าสิเอาตัวนี้บ่เฮ็ดขึ้น หรือว่าสิจังใดถ้า จังว่ากันอีกเทื่อนึงตัวแทงน้ำ อืม ได้แล้วสมบูรณ์บ่ได้เฮาจังทำความสะอาดแว่นแก้วให้เนาะ
อืม
ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็ เฮ็ดสองคน รถ เพิ่นไปซื้อแต่เฮิงแล้วบ่
ไปหนึ่งเลย
เอารถจักรใช้ขี่ไป
เพิ่นเอาของผู้วงมา
โอ้ผู้บงปาว่าให้ใช้บ่
บ่ได้เพิ่นไปส่ง เลิกหลายเพิ่นก็เลยเอารถจักรกันมา
โอ้โอ้เพิ่นไปส่งน้องผู้วงเด้อแล้วก็เพิ่นเอารถน้องผู้วงมา
แม่น
อืม
ก็ใช้ชาวผู้วงมาส่งแบบมันเลิกแล้วเนาะค่ำมืด
มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงเที่ยวแบบ
โดย เพิ่นยังบ่ได้ไปอยู่ร่วมกันติ
บ่นาน
<laughs> เดี๋ยวไปอยู่ร่วมกันนะนะ
เที่ยวไปเที่ยวมา
เที่ยวไปเที่ยวมาดิ่นกันแบบไปส่งไปรับส่งหยังซื่อเนาะ
แม่น
โดย
กลับมาก็นอน
อืมป้าจะนอนคนเดียวยันผีเนาะ
ก็บ่คิดเด้เคยนอน
เคยนอนได้
ก็เลยบ่คิดสิยากยะหยังเลย
อืมคือเรือนหลังนี้หันยังเดือแต่เฮ็ดห้องน้ำเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เฮ็ดห้องน้ำต่อมาแล้วก็ จับเหลี่ยมเสาก็คือตัวนี้ก็คือสิแล้วแล้วเนาะ
เดี๋ยวมัน
แล้ว ข้างนอกนี่จับอยู่บ่อ้าย
แล้ว ถ้าถามเพิ่นอีกว่าเขาจับมันก็สิจับ
จับ
โบกขึ้นเลย คันว่าเพิ่นบ่เพิ่มเติมขึ้นมานะ
อืม ทำจับนี่ก็เพิ่มราคาขึ้นอีกบ่นี่ค่าแฮงกะ หรือว่ารวมกันเลย
แต่ว่านี่แหละ
<laughs> แต่ว่าเฮา
คันว่ามันเป็นเสาแบบเพิ่มขึ้นมามันก็
อืม
สิไล่ต่าง
มาโบกจับเหลี่ยมไปซื้อบ่หรือว่าแต่งสิบ่
คันว่า เออหรือว่าแต่งว่าหยังย้านเพิ่น
อื ม
ได้เฮ็ดแต่งเฮ็ดหยัง
โดย ถ้าอ้ายแต่งคือทั่วไปนี่อ้ายคิดเท่าไรเสาหนึ่ง คือแต่งแบบว่า ขึ้นมาแล้วมีเดียมมีบัวอยู่กลาง
มีบัวมีหยังบ่
โดย
ก็ไล่เป็นเม็ดเม็ดหนึ่งสี่ห้าสิบ
โอ้ก็ธรรมดาอยู่เนาะ
แม่น
แต่เราเคยเฮ็ดอยู่น่ะบ้านเพิ่นสิบนี่เพิ่นแต่งเบิดเสาหนึ่งนี่เสาต้นเสาละพัน
บ่
เสาหนึ่ง มันสิ
เขายังเอาเขายังเอาแพงกว่าข้อย
โอ้ ไอ้เนาะก็ธรรมดาได้ซั่น
อืม
แต่ว่าถ้าว่าเฮาเฮาบ่ได้แต่งเสาหั่นคืออ้ายเรารับเหมาเบิดหลังนี่เราก็สิจับเหลี่ยมให้ขึ้นเลยก็บ่ได้คิดตัวนะเพิ่นสิเหมาอยู่นำเฮือนหลังเดียวเลย
เสาละพันหนึ่งสองเสา แม่นตัวนั้นเขาเหมาต่างหากคันโตเขาแต่งแบบเฮ็ดแต่งใหม่เฮ็ดบัวเฮ็ดหยัง
บ่ เป็นก็เว้าอีกราคาหนึงอะนะ
เขาก็คิดต่างหากอืมเขาก็คิดต่าง
โดย ยังเหลือบันไดเด้เนาะ บันไดนี่เฮ็ดทางไหนนี่อ้าย
อันนั้นบ่จะยืน
เฮ็ดตรงเลยบ่
อืม
อ๋อ
มันสิเวงไปทางนั้นมันก็ถือ
ไปแลนเนาะ
คือประตูโป่งเอียง
อืม
บัดคือสิเอารถขึ้นก็แม่นแล่นขึ้นจั่งซี้เลยแหล้วแม่นบ่ล่ะ
ถามเบิ่งที่ผู้ใหญ่เพิ่นต่างประเทศเพิ่นสิถือได้บันไดกับบันได
บ่
ทางขึ้นนี่ เพิ่นสิเอาตรงหรือว่าจั่งใด
มันบ่ตรงกับเพียงนี้
แม่นๆเอาอยู่นี่ก็ได้นี่เอียงนี่โดย
อืมมันนี้อืม เพราะว่ามันสิบ่ตรงกับประตู
อืมหมอมันตรงกับประตูนี่เอียงฝั่งนี้ขึ้นมา
แม่น
ของเฮาวางปูนนี่
เออหม้องเราวางปูนนี้อย่างขี้ร้ายก็ตกนี้
ตุก
ตรงนี้ก็ได้อยู่สองเมตร
นี่ประมาณนี้มานี่เนาะประมาณนี้เออ
เออ สองเมตร
โอเคอยู่ไอ้ทำว่ามันตรงแล้วอย่าว่ามันบ่
อืม เพราะว่าเราก็เฮ็ดระเบียงเฮ็ดทางระเบียงมันนี่มันก็เฮ็ดแต่เบิ่ง
อืม ก็ฟังเบิ่งว่าสิฮอดคันใดเนาะงบ
อืม
ตามงบ <laughs> งบจำกัด
อืม
เพราะว่าเฮือนหนึ่งเฮือนหลังหนึ่งเพื่อสิแล้วก็บ่แม่นเบิดเงินน้อยๆเนาะอ้ายเนาะ
ว้าย
เบิดหลาย
คือเขาเป็นร้อยพู้นนะ
โดย ทาง
แต่ค่ามูลค่าซื้อของแม่น
มูลค่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานซื้อเครื่องซื้อของราคาแฮงอีกบาทนี่
อืม
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวน้องทองวันวันทองบ่
อยู่กับทองว่า มันทอง
วันทองเออแต่น้องทองวันเลย <laughs> บ่ไ
วันทอง กลับบ้านบ่ โอ้นึกว่า
ไปซื้อกาว
ปซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่องมา
เออ
ซื้อกาวว่ามันติดท่อแล้ววะ
แล้ว พอ
โดยสวัสดี
ติดต่อ
ติดท่อ อันต่อเพิ่น อืม ฝนตกใส่รถอะไรเจี้ยมันจนออกบนนอกกะโลกอะ
อืม
แต่ก็บ่เป็นหยังเฮาไว้หันกะโลมันบ่ถึกฝนก็ได้อยู่ อืมแต่มันจะแข็งคัก
แม่น
<laughs> ก็เฮือนไปตู้นี่ก็ยังเดือแต่อ้ายได้จับเหลี่ยมเสามันนี่
ว่านั่นบ่ได้ทราบแล้วบ่บ่
เสาได้บ่แล้ว จับเหลี่ยมเสาแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำห้องน้ำมาแล้วก็
เออ
วันนี้อ้ายเราสิ ติดบานก่อนบ่หรือว่าจังใดก็เบิ่งนำกันเนาะ เอาตัวที่ว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดตาม ตามแต่ละที่เพิ่นสะดวกเนาะ ตามที่ว่าเพิ่นถนัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ว่าเทิงนี้สาบอย่างแล้วเฮ็ดห้องน้องน้ำแล้วทำความสะอาดออกมานี่เนาะ ติดบานนี่ก็ อยู่ได้อะนะอันใดปง อันใดกะโลนี่ติดน้ำดังก็ได้ ก็โอเคเลยเฮือนซานมีประตูประตังกันเนาะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเครื่องคองอะไรน้ำเฮือนน้ำซานก็ยัง เฮือนยังบนแล้วมันก็เบิ่งกะยังหกอยู่ปะลุงเอ้ย เลย ต้องพ้นแหละวันแล้ววันยัง เก็บเครื่องเก็บของออกมาเนาะ ตอนนี้อายกำลังจับเหลี่ยมเสา มา เฮ้ยบัดนี้พักบัวแล้วใส่คุเลย อืม ตะกี้เราปลูกอยู่นานนี่น้ำชุบนั่นเรายัน มันนะ อ่ะสันพ่อพี่น้องเอ้ย รับคลิปนี้เนาะ กะจี ถ่ายเบิ่งมุมไกลให้พ่อแม่พี่น้องป้าลูกเบิ่งนำกันก่อนนี่ก็สิเป็นบล็อก ของเฮาเนาะถ้าว่ามีเวลานั่นบ่อยากคนเขาไว้ในเพราะบ่อยากมันอยู่ในทาง พออยู่ในทางนี่ก็มัน บ่ดีพ่อพี่น้องเอ้ยเพื่อรถลาแล่นมาเนาะมันตามกะเพิ่นว่าเฮาก็ได้นะในคนเขาไว้ในเพิ่นก็สิโอเคอยู่ เพราะว่า เป็นของเฮาได้มันน่ะก็ฉาบแล้วเรียบร้อยหมดเลย อืม นะ สิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย อืม ขึ้นมา ให้ดองน้ำแล้วเพิ่นให้เราว่าสิขึ้นตีแผ่นไม้ชระเนาะ โอ้ย ป้าสั้นหวยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิโจะซำนี้ก่อนเนาะก็เดินกับขอขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยกับอ้ายได้หลายเด้อเนาะ ที่ได้ให้ทางน้องมาเป็นสะพานบุญให้หวยพี่น้องเอ้ย โดย ป้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดี